สวัสดีครับ ผมต๋อมจากบริษัทเอกดำรงแมชชีนทูลจำกัดนะครับผม วันนี้จะมารีวิวท่อดูดฝุ่นนะครับผมหรือดูดอากาศนะครับ ทางบริษัทเราจะมี ขนาดทั้งหมดตั้งแต่ 1 นิ้วถึง 10 นิ้วนะครับ ส่วนมากท่อดูดฝุ่นนี้เราจะใช้ในกลุ่มของโรงงานนะครับ ใช้ในการดูดฝุ่นละออง หรือดูดขี้เลื่อยนะครับ ส่วนมากจะใช้ในการดูดส่งออกข้างนอก ส่งต่อเครื่องฟอกอีกทีหนึ่งนะครับ นิยมใช้กันในกลุ่มของโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ วัสดุที่ใช้ผลิตในตัวสินค้าตัวนี้จะเป็นPVC ระดับเกรดพรีเมียมนะครับ อย่างดี ยืดหยุ่นง่าย ไม่แตกหัก น้ำหนักเบา สามารถเคลื่อนย้ายได้สะดวกนะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อทางเราได้นะครับ ที่บริษัทเอกดำรงแมชชีนทูลจำกัดนะครับ การติดต่อด้านล่างนี้นะครับผม ขอบคุณครับ